สวัสดีครับ FC พบกับทีมงานช่างทูลลุงหวด ชาแนลครับผม วันนี้บ้านเสร็จ 95% แล้วนะ FC เหลือ 5% ครับผมจะส่งงานภายในวันสองวันนี้นะฮะ FC เดี๋ยวเราไปดูภายในนะ FC คลิปนี้จัดให้เต็มครับผมเดี๋ยวเดินไปดูด้วยกันครับผม ลูกพี่ลุยเองนะฮะรั้วคาวบอยหรือว่ารั้วทั่วไปนะ FC จัดให้ได้ทุกรูปแบบครับผมจะเป็นออกแบบบ้านนะ FC เดี๋ยวไปดูทั้งในห้องนะฮะ ครับผมก็ติดต่อได้ที่ทีมงานช่างทูลครับผมเราจะฝากหมายเลขไว้ที่คลิปใน FC เราจะไปดูภายในนะวันนี้ก็ลูกพี่กำลังทำกระไดนะขอบคุณมากครับที่กดไลค์กดแชร์ให้ลุงหวดเกือบ 4,000 sub ครับผมขอบคุณมากนะฮะ ลูกพี่ลุยนะ FC
กระเบื้องหยาบใส่เนาะไม่
เป็นด้านนอกนะ FC ด้านนอกกำลังปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วอันนี้ให้ดูบนเนาะด้านบนครับผมฮะฝ้าสวยไฟพร้อมฮะเรียบร้อยครับผม ทีมงานเราทำเต็มที่ฮะทุกคนฮะทางเราปล่อยมือได้นะ FC ไว้ใจได้เลยทุกคนเนี่ยด้านข้างนะครับผมอ๋อสวยมากฮะ ดูด้านในครับผมนี่ครับผมด้านใน FC นะฮะห้องหรูหราคาเฟ่ครับผม สุดยอดฮะ อันนี้2ห้องน้ำ FC เป็น2ห้องน้ำครับผมด้านหลังจะต่อไปอีกเนาะ2ห้องน้ำกับ1ห้องนอนแล้วก็ห้องรับแขกนะ FC เป็นห้องโถงใหญ่ครับผมเดี๋ยวแพนกล้องให้ดูนะฮะห้องโถงใหญ่ ข้างบนฝ้าเพดานสวยสุดยอดนะฮะสุดยอดทีมงานช่างทูลครับผม แน่นอนนะเรามีทีมงานพร้อมครับผมเครื่องมือเพียบ ไม่ต้องกลัวครับผมไว้ใจท่านได้ฮะท่านเป็นนายอบตบ้านทันตะวันเองครับผมคนเขาค้อนี่แหละฮะอันนี้เป็นบ้านท่านนะฮะอะไรฮะครับผมขอบคุณมากครับผมท่านนะสวยฮะ ครับทำให้ท่านอย่างสวยครับผมครับผม ขอบคุณมากครับผมท่านสวยครับผมสุดยอดแล้วช่างทูลเต็มที่ห้องน้ำอีกด้านหนึ่งด้านนี้ฮะ ครับสนใจก็ติดต่อได้นะฮะ FC นี่ห้องน้ำอันนี้ห้องนี้ยังไม่เสร็จเนาะเดี๋ยวก็เสร็จพรุ่งนี้แล้วฮะก็เลยส่งงานแล้ว ขอบคุณมากครับผมนี่ก็เป็นด้านหลัง FC นะฮะน้องทัศน์กำลัง ติดกับช่างลุงหนาอยู่ฮะช่างลุงหนาอยู่ด้านนี้สองคนนะช่วยกันวันนี้ วันสองวันสามวันเต็มที่ฮะ FC ก็ส่งงานด้านหลัง ต่อออกมาอีกด้านหลังเป็นห้องครัวอะไรประมาณนั้นเนาะ ด้านหลังบ้านนี่ฮะวิวสวยครับผมทางนู้นหนองแม่นามาตุลีครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ FC เดี๋ยวไปดูด้านนอกครับผมดูรั้วเนาะพาไปดูรั้วหน่อยดูด้านนอกอีกครั้งฮะดูรั้วครับผมคลิปนี้จัดเต็มฮะ รั้วคาวบอยครับ FC เราทาสีก็ไปได้บ้างนะฮะ ครับผมผมเป็นคนไทยครับผมฝีมือไหมฮะ FC ขอบคุณฮะ <laughs> งวด ชาแนลชายครับผมสีฮะติชมได้ครับผม รั้วเราตรงเบ๊ะครับผม ติดต่อได้นะฮะนู่นไหนผมพาไปดูไปลายๆท้ายๆฮะ FC เดี๋ยวไปดูกับผมครับผมว่ารั้วสวยไหมขนาดไหนฮะ จะติดต่อได้ครับผมมาตรฐาน ของเราจะวางเทปูนให้อย่างดีครับผมพื้นรับรองไม่โยกฮะ แต่ห้ามรถชนนะ FC โยกแน่ นี่ FC ให้ดูมุมสูงนะฮะ